สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามแม่หวีนะคะ แม่หวีเพิ่นฝันพี่น้อง ฝันนั่นเห็นนั่น ฝันเห็นรถเพิ่นพี่น้องฝันเห็นทะเบียนรถนะพี่น้องเด้อเฮาก็ไปรับชมรับฟังกันเลยว่าเพิ่นมีทะเบียนรถอีหยังทะเบียนรถหยังแล้วก็เพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงพี่น้องเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงเพิ่นฝันอันเห็นพระเจ้าอยู่หัวรอ10พี่น้อง ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไอ้วีวีวาบจะฟันละติวีวาบจะนี่ มายิ้มในหันมาหาดู
ตั้งแล้วติเด้อ
จังจง วานอยู่ด้วยตัวนะ
ให้แม่น้องระดาสัมภาษณ์
อืม
ฝันว่าจั่งใดแม่หวี
ฟันเวงได้ไม่วีเดี๋ยวนี้
เออว่าเลยฝันว่านั่นน่ะ เสี่ยงเงินเลข39ไว้ก็เลยฝัน
อืม
เลยฝันว่าอันอยู่นำกันหลายคนนี่ล่ะ บ่ได้อันกินเหล้าเดะ
อืม
แต่ว่า มีหมู่ผู้หนึ่งว่าเฮ้ยเฮ้ยรินเหล้าให้อันรอ10แหน่ว่าซั้นเอ้า
อืม
บัดนี้ก็เลยว่ารินงามๆเด้อ
ฝันคือฝันเห็นนายคือฝันเห็น
อืม
ริน
ฮอดในหลวง
อืมนี่เขาไปทางในหลวงเนาะ
รินดีๆเด้อมันจั่ง บ่น่าเกลียดซั้นเพราะว่า
อืมนี่ดีแล้วเขาคนสูงเนาะคน
เออ เออเพราะว่าเพิ่นผู้สูงก็เลยว่า
คนสูงส่งอืม
ให้รินงามๆให้รินสวยๆนะแก้วนั่นน่ะจักสิเอาส่ำใดจักสิเอาครึ่งหรือจักสิเอาส่ำใด
อืมจ้ะ เออ
แก้วเหล้า นั่นน่ะ พอแต่ พากัน รินแล้วพากันเล็งพากันเบิ่งเมียเพิ่นนั่นย่างมาหยิบเอาแก้วเหล้า
พระราชินีเนี่ยบ่จ้ะ
เออย่างมาหยิบเอาแก้วเหล้านี่ฝันส่ำนี้หนึ่งไหมฝันสั้นๆหนึ่งไหม
ก็ฟันดีตัวเนาะกินเนาะ
จังว่าเลข
ก็ฟันเห็นพระเจ้าอยู่หัวห่อนนี่ก็ฟันดีตัวเนาะ
จังว่าเลขมันสิออกตัวใดซั้นเดะ
แล้วแม่หวีสิลงทุนตัวใดงวดนี้
โอ้ว่าสิซื้อ98แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่68ไว้มื้อนั้นไป ธ.
อืม
ก.ส.
68 98มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ซื้อ 68
98บ่มี
ซื้อ 68ไว้บ่หรือ98
98
ซื้อ68
ซื้อ68ไว้
เพราะว่านั่น98นั่น มันบ่มี
มันบ่มีอ๋อก็เลยเอา 68จ้ะจ้ะ
ก็เลยเอา 68เลยได้
ได้ฝันเห็นนายหลวงกับราชินี
เออเลยได้มา4ใบนี่ล่ะ ได้มา4ใบ 68
เลขมันก็อยู่ในนี้แหละอ่ะ
เลยว่า
บอกเจ้าฟันดีเด้เนี่ย
เลยว่ามัน
98 68โอ้งวดนี้สิซื้อ39กับ98 68เท่านี้บ่
แม่นส่ำนี้ล่ะว่าสิซื้อ
39
ฟันซำนี้นี่
เออฝันส่ำนี้
โอ้ยเนาะ
<laughs> เอ้าฝันหูเมียขึ้นเบิ่งนาฬิกาตี
อืม
4เอ้าฝันยามเช้านี่ฝั
คักแล้วเด้
นดีบ่น้อซั้นฝันอั่นเฮงบ่น้อซั้นดอก
อืมว่า
ฝันเห็นนายหลวงก็สิบ่เฮงอยู่บ่
อืม
โอ้ยเฮงแล้วเนาะก็พวกขับเฮาก็ถือว่านี่แหละ
จักแหล้ว ก็ว่ามักซื่อๆเดะ39ก็เลยลองเสี่ยงเบิ่ง
ก็เรื่องเสียงเบิ่ง
มื้อแลงสิเสี่ยง15อยู่มื้อแลง
มื้อแลงเสียง15 อ๋อสิเสียงทีละคู่เอาบ่
เออมื้อแลงว่าเสี่ยง 15เออลองเสี่ยงเบิ่งว่าอันใดมันสิอันนั้นนะ
อืม อันใดมันสิน่าลงทุนหลายแม่นบ่
แม่นเอออันใดมันสิเป็นซื้อโตหลายนะ
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้เลขในใจมี39 68 98กับ15บ่แม่หวีแต่ว่า
แม่นส่ำนั้นล่ะ
เอาลงให้เรา 15เอา
15บ่ทันเสี่ยง
เออ 15บ่ทันได้เสี่ยง
15ลงให้เราแหน่ แต่15เราจะมาเสี่ยงอีกคืนนี้
ว่าสิเสี่ยงมื้อแลงนี่ล่ะ
อืมจ้ะ
นี่เหลือ15บ่ทันเสี่ยง
เลยว่าสิลองเสี่ยงเบิ่งมื้อคืนนี่เสี่ยง39
เจ้าเห็นนั่นแม่ดวงบ่เพิ่นเฮ็ดบ่เพิ่นเสียงอัน2726แหม
เออนั่นล่ะ
แล้วยังมาได้92อีกเด้งวดที่แล้วแหม
อืม
เพิ่นได้62 โอ้ย37
อืม อืม
เพิ่นเสี่ยง62เพิ่นเสี่ยง
เพิ่นได้27 2 27 28แล้วเพิ่นได้ 92แหมเพิ่นจ้ะ
26 เออ เออ
อืม
ผัวเพิ่นเลยว่ามีคนมา
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
บอก37ว่าจั่งซี้ตั่วนั่นล่ะเออ
อืมว่าพวกว่ามีคนมาห้องบอกว่าออกเฮ้ยเลขออก37เด้อเราซื้อแบบบ่กลับเลยเด้
อืมเลาซื้อแบบบ่กลับ
ผลปรากฏว่าถูกทั้งบนทั้งล่างมันพี่น้องเอ้ย
อืม
ดวงเขาเจ้าเนาะ
อืมดวงเพิ่นเนาะ
แม่น
ดีวาบๆแหม
คันผู้จังหนึ่งซื้อเลขบ่กลับหามันออกตัวกลับบ่ได้เด้เนาะ
อืมแม่น
อันนี้เพิ่นบ่กลับเพิ่นก็ได้
เราเลยว่าคันมันออกตัวกลับเราก็บ่ได้แม่จ้ะ
งวดนี้เพิ่นซื้อ15หลายใบแล้วเดะเพิ่นว่า
อืมอืม
เพิ่นเว้าสู่ฟังเมื่อวาน
อืม
อืมบ่พอกันไหม
แล้วส่วนตัวแม่หวีนะนี่39
แม่น
68 98 15มักตัวใดค่ะ
น้ำหนักไปต้องทางตัวใด
มัก
น้ำหนัก
ก็ยังว่ามักไอ้ คันว่า โอ้ยมันก็ว่าเลขมันสิได้ครึ่งหนึ่งเนาะมันก็เลยนั่นเนาะ
แต่ว่า15นี่สิบ่ดอก
15นี่สิบ่ครึ่ง
สิซื้อได้อยู่จ้ะ
39นี่สิครึ่ง
เนาะเออ
แต่ว่า 39นี่
เด้อจ้ะ
39 กับ 98นี่ล่ะ
สิครึ่ง อืมสิครึ่งค่าอยู่ดอกนี่
อืม
แต่ว่า98นี่ฝันเดะ
อืม
ฝันนั่นเกี่ยวกับรถดำอยู่เรือนแหม
จ้ะ
อืม
รถไอ้กระบะอยู่เรือน
อืมทะเบียนหยังล่ะ
ทะเบียน9826
อ๋อ9826มันออกไปแล้ว 26
เออ 26มันออกแล้ว
ก็เหลือ 98อืมจ้ะ
ฝั นว่ายายอัน ล้มอีแม่อยู่เรือนน่ะล้ม
จ้ะ
มื่นก็เลยว่ายายไปหาหมอบ่ สิเอารถดำออกก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นว่าบ่ไปดอก
เออ
ก็เลยว่า26มันออกแล้วก็เลย มัก
เหลือแต่ 98เนาะ
98
อืม
อืม
อืม 9 98 68กันเนาะมันก็
มัก98
เออ
ตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะกลับหัวกลับหางเอา
บัดนี้ก็เลยไปเห็นลอตเตอรี่แล้วก็เลยอั่น
สาวเอาว่าวัมวัมวัมเลยติ
ก็เลยเห็นมีแต่68เอ้าเอา 68ก็ได้ว่าซั่นดอกข้าง
อืมจ้ะ
98 บ่ทันได้
หน้ามันเป็นอันนั้นเด้แป้ง
จ้ะ
ใบหนึ่งเป็น375
อา
อีกคู่หนึ่งเป็น
จ้ะ
573เด้
อ๋อมันสลับกัน
ข้างหน้ามันเออมันสับกัน
อืมสลับกัน
อ๋อสับกัน
ดึงแบบบ่ได้เบิ่งเลยเด้เบิ่งอั่นเบิ่งแต่68แม่นบ่ข้างหลังมัน
ดึงมาเบิ่ง จ้ะอะ เอาเบิ่งแต่ท้ายมัน
ดึงเออดึงออกมาเอ้า มันคือเป็นสับกันจั่งซี้วะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมข่อยเด้อ
สรุปว่าสิลงทุนมีนี่บ่ค่ะ
อืม
สี่คู่เห็นบ่แป้งเห็นบ่
เห็นจ้ะเห็นเห็น
นั่นล่ะว่าสิลงทุนส่ำนี้ล่ะ
มี 39มี68 98กับ15นะคะเสี่ยงแล้ว 39 ฝันเห็นนายหลวงกับราชินี
ว่าสิซื้อส่ำนี้ล่ะ
แต่ว่า15บ่ทันเสี่ยงแต่ว่าจะซื้อนำกันมี4คู่นะคะเลขที่แม่หวีจะลงทุน39 68 98 15นะคะ
อืมยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เออ เอามาอยู่ลอตเตอรี่แหม
ยิ้มเปื่อยป้าผลบ่ได้ว่าแต่ปากพี่น้องมีหลักฐานเด้พี่น้องพุ่นน่ะเว้ย
เพิ่นฝันหน่อยๆ
เอามาอยู่ลอตเตอรี่ซะล่ะ
พุ่นน่ะไสเบิ่งดูรางวัลที่หนึ่งบ่
นั่น นั่นเห็นบ่เห็นบ่มันสับกันเห็นบ่
ป้าพวกพี่น้อง
บัดเบิ่งแล้วเอ้า
อย่างละสองใบบ่
เออเอ้า
โอ้อย่างละ 12ล้าน
มันได้ข้างหน้าก็ใครอยู่เด้เนาะสามตัวหน้า
เด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่ล่ะ
เลยว่าเอ้า ลอตเตอรี่จั่งคือจั่งอัน
โอ้ย ลอตเตอรี่ก็ได้
คือจั่งอัน
เพิ่นพับมันเลยเป็นซั่น
ตัวเลขกันสับกันจั่งซี้ว่าซั่น
เด้อเพิ่นลอตเตอรี่เพิ่นพี่น้อง375 768 573 56เอ้าเลขมันตัวเดียวอันมันสลับกันเด้อพี่น้องเนี่ย
เออมันสลับกันซื่อๆก็ยังว่า มันคือเป็นจั่งเออมันได้
มันสลับกันเลยลูกพี่ วันที่หนึ่งอย่าลืมเอิ้นข่อยเด้อ นี่วี
มันสิมาฮอดหัวเมฆอยู่ติเลยนี่
ว้ายมันก็ไปเบิดทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วเนาะ
เลขตัวเดียวกันหมดเลยแต่ว่า
เออนั่นล่ะเลข
สลับซื่อ
สลับตำแหน่ง
ตัวเดียวหมดเลย
สลับตำแหน่งอยู่
เออนั่นล่ะเบิ่งแต่68ซื่อๆเลยที่ ดึงออกมาเห็นเออ
เบิ่งแต่เฮาบ่เฮาเบิ่งแต่ตัวท้ายเนาะว่ายังไงเฮาบ่ได้สนข้างหน้าว่าตัวใด
เฮาเออเฮาบ่ได้เบิ่งข้างหน้าบัดเอามาเบิ่งแล้วเอ้ามันมีแต่ตัวเดียวกันตัวนี้ซั่นดอก <laughs> ซื้ออยู่ไอ้ธ.ก.ส.
ซื้ออยู่ไสนี่ โอ้ไปเอาเงินหมื่น
เออไปเอาเงินให้
ได้เงินหมื่นของเขาไปเจ้า
แม่ ยังว่ามื้ออื่นยังว่า
เดี๋ยวโอ้เลี้ยงปลาหมึกข่อยเด้อ
นี่น่ะมันสับกันเห็นบ่
ผู้ใดได้วะ
นี่มีเงินบ่เงินเลี้ยงปลาหมึกข่อยเด้อบ่ได้เงินหมื่น
ปลาหมึกอยู่ไส
ว่าบ่ได้เงินหมื่นเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่พี่เพิ่น
โอ้ยเนาะ แล้วไปแล้ว
เอาแต่เสียงดังเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว เพิ่นสิลงทุนส่ำนี้เด้อค่ะ 3968 9815 นะคะมี4 คู่แม่วีจะลงทุนส่ำนี้นะ
แม่วีเพิ่นขายลูกชิ้นอยู่ หนูในหมู่บ้านแม่น้องได้เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดก็มาอุดหนุนเราเด้ออยู่นี่เนี่ย
เอาอย่าบอกเด้อว่าฝนตกนะ
บ่ฉันไทยแตน
แต่
สิไปหาน่ะดวงอีเฮียนเลยติ
ก็สิปานนั้นละ
เพิ่นสิไปหาอันนั้นยายตุ้ย
เพิ่นอยู่บ้านบ่บุ
โอ้ยแดดปานนี้วันฝนตก
อยู่อยู่ดอก
ของแม่วีนะคะ 39689815นะคะ
ก็สิโพดอยู่ดอก ฝนบ่ได้ตก
หนึ่งในนั้นเพิ่นว่าเพิ่นมัก
อันนี้ผู้ใดง่วงก็กินนี่เด้อ
มักเมา
คนไทยเอิ้นหยังฮึ
มักเมา
บ่แม่นดอกบ่แม่นบักเมา
ฮะ สิบ่แม่นบ่
ลูกอะไรนี่
บักอีหยังบุล่ะ
ลูกขะเม่าเหรอเนี่ย
มักเมาคือกันกับเฮานี่นะ
ทั้งส้มทั้งหวานพี่น้องเอ้ย
ว่าบักเมานี่แหละ
อ้าวให้ FC ส่งหมานกันในทางของแม่วีนะคะ
พูดแม่ค้าน้อยเอิ้นแม่ค้าน้อยมาเพิ่นฝันได้กู้เงินมาแป้ง
กุ้งยังล่ะกุ้งเป็นหรือกุ้งตายเหรอ
หาเพิ่น